สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรอ่าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า อ่าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนเด้อพี่น้องจ๋าวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะก็ให้เด่นไปที่ สี่ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เนาะแต่ว่าน้องหวึงเลือกรูดที่ ศูนย์ นะคะพี่น้องจ๋า เลือกผิดอีกแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ผิดอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสี่มาตัวเดียวมาหลักร้อยด้วยพรุ่งนี้เนี่ย มาแน่ๆน้องหวึงว่า ดูเจ็ดมานะคะพี่น้องจ๋า เจ็ดเข้า วี ไอ พี เนาะส่วนศูนย์ ศูนย์มาสามเลยนะคะพี่น้องจ๋าถ้านำศูนย์ อ่า ไปวิ่งไปรูดเนาะก็เข้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปดเลยนะคะพี่น้องจ๋าเข้าตรงๆเลยเนาะ อ่ามีใครหยิบเจ็ดกับศูนย์ไปไหมเนาะหรือว่ามาตามน้องหวึงเนาะน้องหวึงพาผิดอีกแล้วพี่น้องจ๋าวันนี้ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มาเฉพาะตัวเด่นเนาะพี่น้องจ๋ามาเฉพาะตัวเด่น ตัวที่แอดเลือกผิดอีกแล้วเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะมาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ก็จะมีสี่นะคะ มีสี่มีหก สี่หก แล้วก็เก้านะคะพี่น้องจ๋าสี่หกแล้วก็เก้านะคะแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่หกนะคะ แต่ถ้าพี่ๆชอบสี่กับเก้านะคะอย่าลืมนะคะนำไปวิ่งไปรูดนะคะ อ่าเผื่อแอดเลือกมา เหมือนของวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะทำออกมาได้ ว่าเยอะกว่าเพื่อนแต่ว่า ดันไม่มาเนาะพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่าหกก็จะมีหกศูนย์เนาะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับหกที่ชอบเนาะหกที่ชอบนะคะก็คือหกศูนย์นะคะ หกสอง หกสามนะคะ หกเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็หกแปดนะคะ อ่าอีกตัวหนึ่งเนาะการเบิ้ลไว้นะคะหกหกนะคะถ้าชื่นชอบก็จดไว้แค่ไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ อ่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่าก่อนออกไปนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่คอยให้กำลังใจเนาะที่มารับชมติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ